ไม่บ่เนี่ยครับ ไม่ โถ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 แสดงว่ายังไหวอยู่ สวัสดีหลวงตาด้วยครับ สวัสดีครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก เฮ้ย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  สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเขาตะแบกนะครับ ครับสะพานกระจกเปิดให้เข้ารับชมแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวสะพานกระจกวัดเขาตะแบกด้วยกันนะครับ ตามมาเลยครับ ไปยังไป เลยไป
ยังเยอะอยู่
ครับไป
หนูไม่ต้องให้พ่ออุ้มเลย
ครับ
หนูทนเองก็ได้
นี่ครับทางขึ้นนะครับ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง อันนี้เป็น เราต้องข้าม เราต้องข้ามสะพานก่อนนะครับ ไป โอ้นะครับ เราต้อง นู่นครับสะพานกระจก จุดมุ่งหมายของเรา เราต้องข้ามสะพานนี้ก่อนนะครับ ฮะ
พ่อหนูมีพลังเยอะไงหนูบอกแล้ว
โอ้หมูมีพลังเยอะเหรอ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ วันธรรมดาคนก็เยอะนะครับนี่ตอนช่วงบ่ายๆนะครับที่เรามา กับน้องนะโมครับเมื่อนี้มากันสองคนนะครับ แม่นะโมงานหลายครับ
แล้วว่าพี่จะบอกไปไหน
อืม ไป เอาไปทางนี้เอา มาทางนี้
ไปทางนี้เหรอ
ครับไปทางนี้ดีกว่า
แต่มันไม่
ไปทางนี้มันสูงไงชันไงมันจะไปไม่ได้ไง ชันนะครับเหมือนไปทางนี้ครับ ยันยัน
บอกแล้วว่าหมูมีแรงเยอะ
น้อง ครับ ยันน้องน้ำโมย่างบ่ไหวครับ เพราะว่าชันมากครับ ไปทางนี้ดีกว่าย่างไง เออ โอ้ โอ้คือเก่งเดี๋ยววะ เฮ้ย โอ้โห โอ้มวยบาดใดนอกบาดเนี่ย เออมันคือสั้นเถอะ ฮะ มีรถด้วย โอ้รถขยะเพิ่น โอ้ มันคือชันแท้ ไป โอ้ สวัสดีหลวงตาด้วยครับ สวัสดีครับ วิ่งมาแล้วครับ เอาไปแล้ว ไป ไป เอ้ย ไป ไป ไหวบ่ครับโอ้บ่ได้อุ้มเลยนะครับมาชุดนี้ มาตั้งแต่เพิ่นยัง ขวบสองขวบเนาะ มาชุดนี้บ่ได้อุ้มเลยน้องน้ำโม นั่งพักผ่อนก่อนครับโม ตรงนี้ตรงนี้ นี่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 ซ้ายขวามือเราเนี่ย นี่ไง โอ้ คือหายใจแห้งแต่อีพ่อ นี่ไงมานั่งนะ เออเราก็นั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ดีกว่า ตรงซุ้มเนี่ยเนี่ย จะเป็นลม คุณพ่อจะเป็นลม
อยากกินน้ำ
เอออยากกินน้ำเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อมีร้านค้าอยู่ เป็นยังไงบ้างครับ
หน่อยครับ
เหนื่อยแล้วครับยังไหวไหมครับ
จะยังกว่าอยู่ครับ
ไหวเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
ยัง อยู่ครับอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ
อีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียว จากจุดนี้ไปก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะถึง จุดซื้อตั๋วนะครับ อ้าวปิดดีๆด้วยครับ ปิดจมูกดีๆด้วย
เดี๋ยว อีกนิดเดียวก็
นะครับ สะพานกระจกตรงไปนู่นนะครับจะมีป้ายชี้บอก
ชาดิงนะ
ถ้าเราจะไป
พ่อ
สักการะหลวงพ่อโสธรเราก็ขึ้นนี่ก่อนนะครับเนี่ย
พ่อครับอันนี้ชาดิงนะ
อะไรนะ
ชาดิง
อะไรนะพูดเปิดปากพูด <laughs> อันนี้คืออะไรนะ สลิงไม่ใช่สลิงเอาขึ้นไปทำไมล่ะ ไม่ขึ้นไปครับ เราต้องไปทางนี้เนี่ยทางนี้ ไปชมสะพานกระจกเราต้องไปทางนี้นะครับ อันนี้เราไปสักการะหลวงพ่อโสธรองค์จำลองอยู่ด้านบนนี่นะครับ ถ้าเราจะ
อันนี้ค่อยไป
ไปสักการะ หลวงพ่อโสธรเราก็ต้องไปทางนี้แล้วก็จะมี บันได ลงอีก ฝั่งหนึ่ง ที่เดินไปหาสะพานกระจกได้นะครับ ครับตรงนี้ครับนี่ครับ มีป้ายบอกด้วยสะพานกระจก ฮะไม่ต้องวิ่งนะเดี๋ยวล้ม
ภูเขาก็จะไป
หลังจากปิด โควิดตั้งหลายเดือนนะครับนี่เพิ่งเปิด
พรุ่งนี้มาวัด
และก็เสาร์อาทิตย์ก็
มาวัดเขาตะแบก
ถ้ามาต้องมาเช้าเลยนะครับเสาร์อาทิตย์
พ่อมาวัดเขาตะแบกอีกนะ
เจ็ดโมง ไม่เกินแปดโมงต้องถึงเขาตะแบกแล้วนะครับ
พ่อคะ
ครับ
พ่อมาวัดเขาตะแบกอีกนะ
คนเยอะมากเลยครับ รถแทบไม่มีที่จอดเลยนะครับไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง นะครับด้านหน้าเราก็จะเป็นจุด
ผมยังไม่
ซื้อตั๋วนะครับซ้ายมือ ด้านซ้ายมือก็จะมีห้องน้ำนะครับ ก่อนถึงจุด ซื้อตั๋วเข้าชมสะพานกระจกนะครับ เนี่ยซ้ายมือครับ จุดซื้อตั๋วจะมีร้านค้าด้วยนะครับ มีน้ำมีขนม ขายด้วยนะครับ นี่ครับจุดซื้อตั๋ว ตรงนี้นะครับ อืม หิวน้ำไหล กินน้ำก่อน
กระจกเป็นทางลงนะคะ
ไปไปซื้อตั๋ว
ใครที่เข้าสะพานไปแล้วเดินกลับมาตรงนี้ไม่ได้นะคะ ต้องลงไปด้านล่างเลยนะจ๊ะ
ซื้อตั๋วหน่อยครับ
กี่คนคะ
อย่างนี้เสียไหมครับ
มีคนเดียวจ้ะ
คนเดียวครับ
สี่สิบบาทจ้ะ
น้องนโมไม่ได้เสียนะครับนี่ครับ คิวเยอะไหมครับเนี่ย
ก็น่าจะเยอะอยู่จ้ะ
แต่ไม่รู้จะได้ขึ้นตอนไหนนะครับ
ต่อจากนี้ก็จะได้ขึ้น
แล้วครับ ตอนนี้เราซื้อตั๋วแล้วครับว่าบัตรค่าชมสี่สิบบาทนะครับ นี่เป็นจุดนั่งรอคิวขึ้นสะพานกระจกนะครับ
อะไร
ไหน ตรงนี้ก็ ก็ตรงที่นั่งรอไงครับ นั่นครับสะพาน หืม อะไรนะ เขตปลอดบุหรี่
ห้ามเป่าบุหรี่มันเด็ดขาด
ครับห้ามดูดบุหรี่เด็ดขาด นี่นะครับสะพานกระจกนะครับ ตอนนี้เย็นมากแล้วนะครับคนไม่เยอะนะครับ คนจะหมดแล้ว ไปขึ้นไปเดินไปบนขวามือนี่ไปนั่งบนของขวามือ ขึ้นไป ขึ้นไปแต่เมื่อยค่ะอีพ่อ เมื่อยบ่ครับ โอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> สู้สู้ไหวไหม ตอบด้วยดังๆด้วย
ดูไหวครับ
ไม่ได้ยินเลย
ดูไหวครับ
โอเค เฮ้ย ไปกินน้ำมา เฮ้ย
หนูยังไม่เห็น สะพานกระจกไม่เห็นจะมีกระจกเลย
อ่ะ โอ้ย เงาแตกเงาแตนพี่น้อง ด้านหลังเราก็ร่มรื่นครับมีแต่ป่าใหม่ครับ อันนี้ยอดเขานะครับ ร่มรื่นดีขนาดเลย
บอกเรา
ไป
อาจจะอยู่โรงเรียนก็ได้นะบอกเราไม่
ไปย่างเข้าไป นู่นเป็นจุดเราเดินมานะครับ ข้างล่าง ถึงคิวเราแล้วไปเลย
หนูไม่ต้องใส่นะ
ครับหมูไม่ต้องใช้ ไปเดินไป อ่ะ มาเร็วเดินมา ครับ มาเร็วไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกลัวไหม หมูกลัวไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกเฮ้ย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  ย่านปะ ย่านปะครับเฮ้ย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 ถอยเลยบ่ ยางเลยยางเลยบ่ต้องย่าน เฮ้ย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  เฮ้ยยางมา ยางแล้วมือใจกล้าปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยเลยเหรอ ไม่แตกไปเลยเดี๋ยวพอเดินให้ดู ชึบ เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า โอ้ เฮ้ย มายังมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก เฮ้ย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  ไปยังไป ยังไปไปตรงกลางไป มานี่มานี่มานี่ ไปเดินไป ไปยังไป เฮ้ยมันก็เป็นตะย่านแท้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสูงมากเลย เฮ้ยย่างเลยไม่ต้องย่าน ย่างเข้ามาเลย อ่ะนั่งลง นั่งลง มานี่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  เฮ้ยคือเป็นตาย่านแท้ เฮ้ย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 นั่งลงนั่งลงให้นั่งลงดิ เฮ้ย อ่า อ่าที่สูงคักแท้ สูงคักแท้ น่ากลัวมากเลย ย่านบ่ครับ ย่านบ่ เฮ้ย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 มันสิบ่แตกใช่บ่ ฮะแตกวะ อ่ะครับ นู่นทางออกนะครับ จะอยู่อีกคนละด้านกับทางขึ้นนะครับ นี่เป็นทางออก นู่นเป็นทางเข้านะครับ ไปชมสะพานกระจกแล้วก็กลับครับ โม รอก่อน นี่เป็นทางออกนะครับ
หมูไม่แรงเยอะเพราะว่าหมูกินน้ำไง
เหรอครับ
ครับ
โอ้คนกินน้ำลายเป็นว่าคนบ่เมื่อย ไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินเดินรอพ่อด้วย เดินดีๆไป
หมูไม่ชอบบ้านนี้เลยมันเหมือนไม่มีที่นอน
เหรอครับ
เพราะหมูวิ่งแล้วหมูก็นอนไง
มันชันไงมันชันไง นี่เป็นทางลงนะครับ ไป โอ้ ตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นั่นไงทางลงของเรา
นักท่องเที่ยวหิวก็ ขาลงนะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยว
พ่อคะแล้วทำไมมันมีบันไดด้วยอ่ะ
ครับ ก็มีบันไดทางลงไงครับ
นิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะพี่น้อง
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับพี่น้องนี่นะครับสะพานที่เฮาตอนที่เฮาข้ามมานะครับ จะมาโผล่ตรงนี้พอดีนะครับทางออก <coughs> ไปมาเร็ว
พ่อ
เร็วเร็วเร็วครับ
แล้วคุณพ่ออุ้มหมูด้วยนะหมูไม่อยากโดนน้ำ
ครับ
ตัวเราไป
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้น้องนโมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอานโมบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ด้วยครับ
ครับ
ไป